นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ก็เข้าตรวจสอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์อนามัยที่ 7 นะคะ เพื่อกำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการในการดูแลรักษาความสะอาดของเด็กเล็ก เพื่อป้องกันการระบาดของไวรัส RSV โดยขอความร่วมมือผู้ปกครองอย่านำบุตรหลานอายุต่ำกว่า 5 ปี ออกไปที่ที่คนพลุกพล่าน และเป็นสถานที่ปิดอากาศไม่ถ่ายเท เพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส แต่ไม่ควรตื่นตระหนก เพราะว่าเป็นไวรัสอีกชนิดนะคะ ที่จะมีการแพร่ระบาดในช่วงฤดูหนาว หากตรวจพบว่าบุตรหลานมีอาการไม่สบาย ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เนื่องจากขณะนี้ในจังหวัดขอนแก่นมีผู้ป่วยแล้วกว่า 500 คน ส่วนแนวทางป้องกันไวรัส RSV ก็เน้นให้ใช้มาตรการเดียวกันกับการป้องกันการระบาดไวรัสโควิด -19 คือต้องสวมหน้ากากอนามัย ทำความสะอาดพื้นที่สม่ำเสมอ มีการล้างมือบ่อยๆ พร้อมกับการรายงานของผู้ติดเชื้อไวรัส RSV ให้ทางสำนักงานสาธารณสุขได้รับทราบ เช่นเดียวกับที่จังหวัดเลยค่ะ แม้ว่าจะมีรายงานผู้ป่วยไวรัส RSV เพียง 2 คน แต่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนผู้ปกครอง ดูแลบุตรหลานใกล้ชิด เนื่องจากเด็กที่ป่วยด้วยโรคนี้จะมีอาการเบื้องต้นคล้ายกับเป็นไข้หวัดธรรมดา มีน้ำมูก ไข้ ไอ จาม พ่อแม่จึงต้องคอยสังเกตอาการของลูกใกล้ชิด ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันไวรัส RSV การรักษาจึงเป็นการรักษาตามอาการเท่านั้นค่ะ